นิทานเรื่อง มดกับตั๊กแตน ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี และเสียงร้องของสัตว์นานาชนิด มีมดที่ขยันขันแข็งตัวหนึ่งชื่อดำ และตั๊กแตนตัวหนึ่งที่รักการร้องเพลง และการเล่นชื่อว่าบลู ในฤดูร้อนปีนั้นบรรยากาศอบอุ่น ตั๊กแตนบลูเพลิดเพลินไปกับการร้องเพลงและเต้นระบำใต้แสงแดด ขณะที่มดดำกำลังขยันเก็บอาหารเข้าสู่รัง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง วันแล้ววันเล่า ตั๊กแตนยังคงทำตัวเหมือนเดิม ร้องเพลงไปเรื่อยๆ ไม่สนใจฤดูหนาวที่ใกล้เข้ามา เพราะคิดว่ายังมีเวลาเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ มดดำ ทำไมต้องยุ่งยากขนาดนั้น ทำไมไม่เพลิดเพลินกับฤดูร้อนให้เต็มที่ล่ะ
ข้าต้องทำงานเพื่อหาอาหารและเก็บอาหารไว้ในรังของข้าให้พร้อม เจ้าก็ควรเตรียมตัวเหมือนกันนะ
มดดำมองไปที่ตั๊กแตนอย่างรู้สึกเป็นห่วง พร้อมเตือนว่า
ฤดูหนาวกำลังจะมาถึง เจ้าควรเก็บอาหารบ้างนะ ถ้าไม่ทำตอนนี้ เจ้าจะต้องลำบากเมื่อฤดูหนาวมาถึง
ตั๊กแตนหัวเราะ ไม่ต้องห่วงข้าเลย ข้าจะเล่นไปเรื่อยๆ พรุ่งนี้ค่อยมาทำก็ได้
ข้าเตือนเพราะเป็นห่วงเจ้านะ
และนั่นคือคำเตือนสุดท้ายที่ตั๊กแตนได้ยินจากมดดำ เวลาผ่านไปจนถึงฤดูหนาว หิมะตกหนักทั่วป่า ท้องฟ้ามืดมนและลมหนาวพัดกระหน่ำ ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นสีขาวและเงียบสงัด ตั๊กแตนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย <laughs> หนาวจัง ตั๊กแตนพึมพำอย่างเศร้าใจ เมื่อเห็นว่าไม่มีอาหารในที่พักของตัวเอง และไม่สามารถหาที่ไหนได้ ตั๊กแตนเดินไปเรื่อยๆ ตามหาที่หลบหนาว แต่ไม่พบสิ่งใดที่พอจะช่วยได้ เวลาผ่านไปหลายวัน ความหิวและหนาวเริ่มทำให้ร่างกายของตั๊กแตนอ่อนแอและเจ็บปวด จากที่เคยร้องเพลงอย่างมีความสุข ตอนนี้เสียงร้องของเธอกลับฟังดูแหบแห้งและเศร้าโศก ตั๊กแตนต้องเดินไปตามป่าอย่างไร้ทิศทาง หวังว่าจะหาสิ่งใดมาคลายหิว ตั๊กแตนเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาดที่เธอทำในฤดูร้อน <laughs> ทำไมข้าถึงไม่ฟังคำเตือนของมดดำ ทำไมข้าถึงไม่เก็บอาหารล่วงหน้า ตอนนี้ข้าหิวและหนาวจนทนไม่ไหวแล้ว ในที่สุด ตั๊กแตนเดินไปถึงรังของมดดำ มดดำ ช่วยข้าด้วย ข้าลำบากมาก ข้าทำผิดพลาดไปแล้ว ตั๊กแตนพูดอ้อนวอน มดดำที่เห็นตั๊กแตนในสภาพลำบาก ก็รู้สึกสงสาร
ข้าเคยเตือนเจ้าแล้วว่าการเพลิดเพลินในวันนี้โดยไม่คิดถึงวันข้างหน้า จะทำให้เจ้าต้องลำบากในอนาคต ตอนนี้เจ้าต้องเรียนรู้บทเรียนจากความลำบากนี้ ข้าไม่ได้โกรธเจ้า แต่แค่อยากให้เจ้าเข้าใจว่าในชีวิตการทำงาน และการเตรียมตัวล่วงหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญ และข้าก็ยินดีช่วยเจ้าผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไป
มดดำพาตั๊กแตนเข้าไปในรังของตัวเอง และแบ่งอาหารที่เขาพยายามหามาเก็บไว้ตลอดฤดูร้อน และให้ที่พักที่อบอุ่นแก่ตั๊กแตน ในคืนนั้น ตั๊กแตนคิดทบทวนถึงการกระทำของตัวเอง ถ้าข้าได้เตรียมตัวในวันนั้น ข้าคงไม่ต้องเจอความลำบากแบบนี้ ข้าเข้าใจแล้วว่า ความพยายามในวันนี้ทำให้ชีวิตเรามีความมั่นคงในวันข้างหน้า ในอนาคต เมื่อนึกย้อนถึงวันนี้ ตั๊กแตนก็ไม่กล้าที่จะละเลยการทำงานหนัก และยังพากเพียรพยายามหาอาหาร เพื่อให้ตัวเองได้สุขสบายในช่วงฤดูหนาวอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การหลีกเลี่ยงการทำงานในวันนี้เพื่อความสะดวกสบาย อาจทำให้เราต้องเผชิญกับความลำบากในวันพรุ่งนี้ การเตรียมตัวและการทำงานหนักในวันนี้จะทำให้ชีวิตมั่นคงและมีความสุขในอนาคต